ตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา แฟนบอลทั่วโลกต่างได้ยินข่าวคราวของวัยรุ่นนอร์เวย์ เออร์ลิง เบลฮาแลนด์ ดาวเตะของเสือเหลือง ที่ทีมดังทั่วโลกต้องการตัวไปร่วมทีม ข่าวการย้ายตัวของเขาเปรียบดังมหากาพย์เรื่องยาวที่หาตอนจบไม่ได้ และถึงแม้ว่าตลอดปี 2020 ฮาแลนด์จะมีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกือบตลอดเวลา แต่เรามักจะได้ยินประโยคประโยคนึงจากแฟนบอลว่า ฮาแลนด์คงไม่ย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงอย่างแน่นอน ก็เพราะว่าพ่อของฮาแลนด์กับรอยคีนตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยหวดกันมาก่อน หลายๆ คนที่ได้ยินเรื่องนี้อาจถึงกับงงว่ามันเกิดขึ้นตอนไหน ใช่เรื่องจริงหรือเปล่า วันนี้พวกเราจ่าฝูง Throwback จึงขอพาเพื่อนๆย้อนไปดูเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรกันแน่ และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสไหมที่จะคว้าฮาแลนด์มาร่วมทีม เออร์ลิง เบลฮาแลนด์เป็นลูกชายแท้ๆของอาร์ฟ อิงเก้ ฮาแลนด์ บิดาของฮาแลนด์ย้ายมาเล่นฟุตบอลในประเทศอังกฤษกับสโมสรนอตติงแฮมฟอเรสต์ในปี 1993 เขาอยู่กับฟอเรสต์ถึงปี 1997 และย้ายไปเล่นกับลีดยูไนเต็ด ช่วงนั้นภรรยาของเขากำลังตั้งครรภ์หนุ่มน้อยมากพรสวรรค์ทำให้ฮาแลนด์เกิดที่เมืองลีดประเทศอังกฤษส่วนสาเหตุที่ทำให้อิงเก้ฮาแลนด์กับรอยคีนกลายเป็นอริกันนั้น คงต้องย้อนไปปี 1997 ในวันที่ 27 กันยายน เป็นนัดที่แมนยูไปเยือนลีดที่เอลแลนด์โรด ภายในเกมมีจังหวะที่คีนสกัดบอลใส่อิงเก้ฮาแลนด์แต่ไปยืดขาผิดเหลี่ยมจนทำให้เอ็นเข่าขาด คีนนอนลงไปกองกับพื้นด้วยความเจ็บปวด แต่อิงเก้ฮาแลนด์นั้นกลับคิดว่าคีนแกล้งเจ็บ เขาจึงตะคอกใส่คีนที่นอนกองกับพื้นว่าสำออย หยุดเล่นละครตบตาได้แล้ว ในขณะที่คีนโดนหามออกจากสนามทันที ต้องพักฟื้นตัวนานกว่า1ปี และเกมนั้นปีศาจแดงยังพ่ายให้ลีดไป 1-0 อีกด้วย อิงเก้ฮาแลนด์ย้ายไปร่วมทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ พวกเขากลับมาพบกันอีกครั้งในศึกดาร์บี้แมตช์ นัดนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเปิดบ้านรับการมาเยือน และแล้วในนาทีที่ 86 ของเกม รอยคีนได้เปิดปุ่มถีบไปที่เข่าขวาของฮาแลนด์แบบไม่มียั้ง ที่มันดูยังไงก็ตั้งใจเล่นคนมากกว่าบอล และคีนรู้ดีว่าการทำเช่นนั้นต้องเป็นใบแดง แต่เขาอาจจะไตร่ตรองมาแล้วว่ามันเป็นช่วงเวลาท้ายเกม และนี่เป็นพรีเมียร์ลีกนัดที่ 34 แล้วด้วย แถมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถือว่าเป็นแชมป์ลีกไปแล้วเรียบร้อย เขาโดนแบน 4 นัด กับโดนปรับเป็นเงิน 5,000 ปอนด์หลังโดนรอยคีนเสียบ อิงเก้ฮาแลนด์ก็มีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าขวา ทำให้เขาเล่นบอลได้อีกแค่ 3 นัดเท่านั้น ก่อนจะหมดสภาพเล่นไม่ไหวอีกต่อไป เขาไม่เคยได้ลงครบ 90 นาทีอีกเลย แถมต้องเข้ารับการผ่าตัดเข่าอีกต่างหาก ฮาแลนด์จึงทำใจไว้แล้วว่าคงต้องแขวนสตั๊ด เขาเลิกเล่นฟุตบอลในปี 2003 เหตุการณ์ผ่านไปโดยไม่มีอะไร แต่แล้ว 1 ปีต่อมา รอยคีนออกหนังสืออัตชีวประวัติของตัวเองที่ชื่อว่ารอยคีน ซึ่งในหนังสือมีบทหนึ่งที่เขียนถึงจังหวะนี้เอาไว้ว่า ผมรอมานานกว่า 3 ปี ในจังหวะนั้นผมเห็นเขาได้บอลใกล้ๆกับริมเส้น ผมรอจังหวะที่ใช่ที่สุดและอัดแม่งให้หนักไอ้เปรต และอย่ามากล้าดียืนค้ำหัวกู หาว่ากูแกล้งเจ็บอีก และแน่นอนผมไม่รอให้ผู้ตัดสินควักใบแดง ทำให้อิงเก้ฮาแลนด์รู้สึกโกรธแค้นขึ้นมาทันทีที่เห็นบทความนี้ นั่นเพราะมันแปลว่าคีนจงใจและไม่ใช่จังหวะ 50-50 ทำให้เขาแจ้งเรื่องกับทาง FA จะเอาผิดรอยคีนให้ได้ สมาคมฟุตบอลอังกฤษต้องเปิดการไต่สวนพิเศษขึ้นมาตัดสินคดีนี้ว่ารอยคีนจะโดนลงโทษเพิ่มเติมอีกหรือไม่ ประโยคที่เป็นการตัดสินเคสนี้คือคำที่รอยคีนพูดในหนังสือว่าผมกะจะเล่นบอลหรือเปล่าอะหรอ งั้นมั้ง นี่คือสองพยางค์ที่ทำให้คนตีความได้ว่าเขาจงใจเล่นคนไม่ใช่เล่นบอล บทสรุปการพิจารณาคดีออกมา คีนโดนปรับเงิน 150,000 ปอนด์หรือประมาณ 10 ล้านบาทไทย ในสมัยนั้นค่าเงินปอนด์ละ 70 บาทเลยทีเดียว ถือเป็นค่าปรับที่สูงสุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก รวมถึงเสียค่าทนายความให้ทั้งสองฝ่ายอีก 50,000 ปอนด์ และแมนยูสั่งปรับค่าเหนื่อยอีก 2 สัปดาห์เป็นเงิน 200,000 ปอนด์ รวมแล้วทั้งสิ้น คีนเสียเงินในจังหวะการเสียบครั้งนี้เป็นตัวเลข 400,000 ปอนด์ ทำให้การชำระแค้นครั้งนี้มีมูลค่าสูงถึง 30 ล้านบาทเลยทีเดียว และเรื่องราวทั้งหมดนี้นี่แหละค่ะ ที่ทำให้แฟนบอลหลายๆ คนต่างแสดงความคิดเห็นว่าพ่อฮาแลนด์คงไม่ปล่อยตัวลูกชายคนเก่งมาร่วมทีมปีศาจแดงแน่ๆแต่ในอีกมุมหนึ่ง คนกลับมองว่าฮาแลนด์นั้นเป็นศิษย์คนโปรดของโอเล่กุนนาโซชา ที่ตอนสมัยโอเล่คุมสโมสรโมอยู่ เขาคว้าเด็กหนุ่มอนาคตไกลมาร่วมทีมตอนอายุเพียง 16 ปี และปรับตำแหน่งจากตัวรุกริมเส้นไปเล่นหน้าเป้า และเขาทำประตูได้ตั้งแต่เกมแรกที่ลงเล่นให้โม โซชาให้สัมภาษณ์ว่าตนนั้นยังคุยกับฮาแลนด์ปกติ ถึงแม้ฤดูกาลก่อนดาวยิงคนเก่งจะย้ายไปร่วมทีมเสือเหลืองแทนที่จะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นอกจากนี้ฮาแลนด์ก็เคยให้สัมภาษณ์ถึงโซชาเช่นกันว่า ก่อนหน้านี้ที่ผมอายุยังน้อย ผมเป็นนักเตะที่ขี้เกียจและหงุดหงิดง่ายมากๆ มันส่งผลให้ผมซ้อมผิดพลาดหลายครั้ง ผมจำได้ว่าเขาเคยสอนผมในเรื่องของกฎที่ง่ายๆ แต่สิ่งที่สำคัญที่เขาเน้นย้ำกับผมก็คือ เขาบอกให้ผมเล่นแบบใจเย็นๆ และให้ผมตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา เพื่อพร้อมที่จะเล่นเมื่อบอลมาถึง เขาควรได้รับเครดิตมากจริงๆ ที่สอนผมเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ได้ยินแบบนี้แล้วเพื่อนๆ Red Army ก็ยังดูมีหวังอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย ถึงแม้ว่าเหตุการณ์ของพ่อเขาในอดีตกับตำนานแมนยูจะจบไม่สวยเท่าไหร่ก็ตาม แล้ววันนี้พวกเราจ่าฝูงต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน หากชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ